สวัสดีครับ ผมช่างดุ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง อันเดอร์คัทหลังทุยนะครับ อันเดอร์คัทหลังทุย หลังทุยเราจะไม่แบ่งเป็น2ชั้นนะครับข้างหลังเราจะแบ่งแค่ข้างนะครับ ลูกค้าค่อนข้างจะผมชี้นะครับตัดยากนิดหนึ่งนะครับ ข้างบนลูกค้าจะเอาออกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ซอยนะครับ ผมขึ้นเป็นเบอร์3นะครับ หลังทุย ผมเริ่มจากข้างหลังก่อนนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ พยายามสะบัดข้อมือนะครับ ตัวด้านข้างก็ขึ้นเบอร์3นะครับ โครงสร้าง ขึ้นสูงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งข้างบนลงมานะครับ ตัวนี้จะไม่เอาขาวมากนะครับ ลูกค้าบอก ก็เลยขึ้นเป็นเบอร์3นะครับ ต่อไปผมใช้เบอร์1นะครับ สะบัดเชื่อมนะครับกับเบอร์3นะครับ ผมจะเน้นงานสะบัดข้อมือนะครับ ตัดง่ายๆครับทรงนี้ครับ แต่หัวนี้ค่อนข้างจะตัดยากนิดหนึ่งนะครับผมชี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งข้างบนลงมานะครับ ส่วนใหญ่จะเหมาะกับ ถ้าอันเดอร์คัทผมว่าแนะนำให้เซ็ตผมนะครับ ผมชี้ แต่ถ้าเปิดข้างหลังทุยเนี่ย เหมาะเลยครับทรงนี้ครับไม่ชี้แน่นอนครับแต่ถ้าอันเดอร์คัท ต้องไว้ข้างบนยาวหน่อยนะครับผมชี้ แต่ให้มันลงมาตกอยู่ประมาณบนหูนิดหนึ่งนะครับ ถ้าตกสูงก็จะเป็นเปิดข้างเรียงนะครับ ต่อไปผมกันขอบนะครับ เอาแค่ลายผมนะครับ ให้ดูเป็นกรอบทรงเฉยๆนะครับไม่ต้องเข้าลึกนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ตัดง่ายมากครับดูเสร็จตัดเป็นแน่นอนครับ ทรงนี้ ไม่ยากเลยครับ พวกทรงอันเดอร์คัทพวกทูบ็อกจะตัดง่ายนะครับ มันจะไปยากตัดข้างบนนี่แหละครับ ตัดยากนิดหนึ่ง การซอยผมข้างบนนะครับแต่ผมจะใช้เทคนิคง่ายๆครับ การซอยผมข้างบน ฉีดน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเปียกเสร็จแล้วก็จะมาตัดแห้งอีกรอบนะครับ ให้ตกอยู่ประมาณบนหูสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าตกสูงไปมันจะเป็นคล้ายๆ two block หรือเปิดข้างนะครับ ถ้า undercut มันต้องไว้ยาวหน่อยนะครับ ข้างบน ไว้เซ็ตผมนะครับ ข้างหน้าครับง่ายๆเลยครับ ลูกค้าจะเอาอยู่ประมาณตรง ประมาณตานะครับ บนเอาออกสักเซน2เซนพอครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ต่อไปครับ ใช้กรรไกรซอยเลยนะครับ ผมซอยง่ายๆเลยนะครับ ใครจะ dip point ก็ได้นะครับ หรือมีเทคนิค แต่ละช่างก็จะเทคนิคแตกต่างกันครับ นี่ผมตัดง่ายๆนะครับ ตรงไหนหนาผมก็ซอยอย่างนี้ไปเลยนะครับ ตรงไหนบางอย่าซอยนะครับ ซอยเฉพาะตรงที่หนานะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ